ถ้าผมเป็นผู้สมัครอบจเนี่ยกูร้องไห้ดีกว่าถ้าพวกมึงมาหาเสียงช่วยแบบนี้เนี่ยมึงมาช่วยหรือมาถล่มกูเนี่ย โอ้ยมีข่าวออกมาบอกว่าไปเดินหาชาวบ้านมีรถไปแห่นะครับอาสาสมัคร3นิ้วไปช่วยผู้สมัครนายกอบจกุ๊กไก่ ที่พะเยาที่อยุธยาที่ชัยนาทมั้ง ผมอ่านดูแล้วโอ้โหกูละกุ้มใจถ้ากูเป็นผู้สมัครอบจเนี่ยกูต้องขอร้องเลยว่าอย่ามาอย่ามานะครับถือป้ายแห่กันเลยครับกลุ่มแรกที่มาสนับสนุนคือกลุ่มสุราเสรี <laughs> น่าชื่นตาบานนะครับถือป้ายเลยครับพี่น้องอยุธยาพี่น้องชัยนาทพี่น้องพะเยาเราต้องช่วยกันกา นายกอบจคนนี้จะสนับสนุนนโยบายของพรรคกุ๊กไก่ให้สุราเสรีคนอยุธยาจะเมากันทั้งวันทั้งคืนคนพะเยาจะสนุกเมากันอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าหัวคะแนนออร์แกนิกมาฟรีนะครับมาอาสาให้เขาฟรีซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะดีใจไหมนะมาช่วยหาเสียงให้ฟรีเนี่ย ถือป้ายกันใหญ่กินเหล้าทั้งวันทั้งคืนกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนคนพะเยาพวกเราจะต้องกินเหล้าวันพระ <laughs> ไม่กำหนดเวลาขายเหล้ากินเข้าไปใครอยากจะต้มเองก็กินเข้าไปเป็นไงล่ะโอ้โหผู้สมัครนายกอบจสายหน้ามึงมาทำไมเนี่ย <laughs> แถวต่อมาแห่กันมาถือป้ายอีกครับพี่น้อง นะครับโอ้โหไอ้พวก3นิ้วนี่มึงเป็นคนดีจริงๆบอกจังหวัดอื่นๆนะ เรียนรู้จากอยุธยาเรียนรู้จากพะเยาเรียนรู้ชัยนาทว่าต่อไปเนี่ยไอ้พวก3นิ้วพวกนี้ถ้าให้ดีอย่าให้มันมาช่วยนะแถวแรกก็มาถือป้ายเมากันให้สนุกสนานเต็มที่เลือกนายกอบจก้าวไกลคนนี้ ได้เมากลุ่มที่2ถือป้ายขึ้นมา เซ็กเสรี <laughs> ถือป้ายครับฟรีเซ็กเซ็กเสรีถือป้ายแห่กันไปโอ้โหน่าชื่นตาบานถือป้ายในแถวนั้นก็บอกว่า กีเสรี ฟรีทุกเพศนะครับแห่ถือป้ายเลยครับพี่น้องคนอยุธยาเขาเห็นป้ายขึ้นมาเขาบอกเลยว่ากูอยากจะช่วยอยู่นะแต่กูกาไม่ลงจริงๆนะคืนไอ้นี่มันได้เป็นนายกอบจมันก็คงจะกีเสรีที่อยุธยารายแรก เห็นไหมที่พะเยาคงกินเหล้าเสรีแล้วก็ฟรีเพศด้วยนะครับคือหมายความว่าเซ็กเสรียังไม่พอคือฟรีเพศเสรีได้คืออยากจะมั่วประเภทไหนก็ได้นะครับน่าชื่นตาบานขยันไปหาช่วยเขาหาเสียงครับ โอ้โห นะครับ แล้วก็อะไรอีกสารพัดนะครับสามารถถ่ายคลิปได้มีถือป้ายแล้วก็มีแบบ sex toy ถือไปด้วยนะครับถ้าพะเยาชนะเมื่อไหร่จะได้ใช้ sex toy ฟรีทั้งจังหวัด <laughs> โอ้ยถ้าผมเป็นผู้สมัครอบจเนี่ยกูร้องไห้ดีกว่าถ้าพวกมึงมาหาเสียงช่วยแบบนี้เนี่ยมึงมาช่วยหรือมาถล่มกูเนี่ย พี่น้องประชาชนคนทั่วไปที่อยุธยาที่พะเยาชัยนาทเขาส่ายหน้าโอ้โห มันไม่ไหวแล้วครับใครจะไปกาให้เนี่ย แล้วก็ปิดท้ายขบวนนะครับตรงนี้ละเจ็บที่สุดครับ ปิดท้ายขบวนก็คือสนับสนุนผู้สมัครของกุ๊กไก่และจะได้นิรโทษกรรม112มีขบวนนิรโทษกรรม112ไปอีกโอ้โห พี่น้องคนอยุธยานี่เขาโอ้โหหน้าแดงแล้วเขายั่วเลยนะดีไหมเขาไม่ออกไปด่านะเห็นไหม <laughs> คือ ถ้าเลือกคนของกุ๊กไก่ให้ได้เป็นนายกอบจเราจะเอาจังหวัดอยุธยาทั้งหมดไปคัดค้าน112จะไปนิรโทษกรรม112เฮ้ยลามปาม มันเกี่ยวอะไรกับ112มันเกี่ยวกับอะไรนโยบายของพวกเอง นายกท้องถิ่นเขาจะไปพัฒนาจังหวัดเขา เข้าไปเชียร์เนี่ยพวกนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันหวังดีหรือมันประสงค์ร้ายหรือมันยังไงนะครับ ผมบอกเลยนะครับท่านผู้สมัครทั้ง3ท่านครับของ3จังหวัดครับส่วนหนึ่งที่คะแนนท่านเสียหายเนี่ยก็เพราะไอ้แฟนคลับกุ๊กไก่3นิ้วพวกนี้แหละ นะครับจังหวัดอื่นผู้สมัครของกุ๊กไก่ทั้งหลายนะถ้าพวกนี้มานะรีบพากันเอากิ่งไม้ไล่ตีไว้เลยนะอย่ามาอย่ามาพวกมึงมานี่แหละกูเสียคะแนนเห็นไหมไอ้พวกนี้ก็ปรารถนาดีนะครับนี่หัวคะแนนออร์แกนิกไม่มีใครเชิญมึงก็มาอีก <laughs> โอ้โห มันมาทำลายกันชัดๆ